สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับ วันนี้นะครับผมเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลหนึ่งหกแปดนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่หนึ่งศูนย์เจ็ดกันแล้วนะครับพี่ๆหรือว่าหนึ่งร้อยเจ็ดนั่นเองนะครับ
ก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องกันเป็นครั้งแรกนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมแบบนี้นะครับจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆนะครับผมเป็นท่านแรกๆเลยนะครับผม แล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจถูกใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมทั้งหมดสองช่องทางนะครับช่องทางแรกนะครับผมจะเป็น ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้นะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับ ส่วนช่องทางถัดมานะครับผมจะเป็นเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับผมติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับถ้าหากว่าผมไม่ได้รับสายนะครับผมโปรดรอสัก ครู่หนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการติดต่อกลับไปนะครับ และสำหรับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมเลยนะครับผมในทุกๆ อี พี นะครับท่านใดนะครับผมชอบใจรายการไหนนะครับผมซึ่งจะมีพระตั้งแต่หมายเลขที่หนึ่งนะครับผมบนนี้นะครับผมเรียงไปจนถึงหมายเลขที่ยี่สิบห้าตรงด้านล่างนี้เลยนะครับถูกใจรายการไหนก็ให้จดไว้ได้เลยนะครับผม พี่ๆต้องดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะครับและขั้นตอนถัดมานะครับผมก็ให้จดจำเป็นหมายเลขที่พี่ๆถูกใจนะครับผมส่วนขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมให้พี่ๆนะครับผมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอนะครับจะมีหมายเลข อี พี เขียนกำกับบอกอยู่นะครับผมเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็สามารถนะครับผม พิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแจ้งแค่ว่าสนใจเช่าบูชานะครับผมรายการที่เท่าไหร่นะครับใน อี พี ไหนนะครับผมผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับแล้วก็จัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมรับประกันนะครับผมพระสวยตรงตามในคลิปวิดีโอที่พี่ๆรับชมอยู่นี้กันอย่างแน่นอนนะครับจัดส่งให้ฟรีนะครับพี่ๆมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งกันเลยนะครับ นี่นะครับ สำหรับรายการที่หนึ่งนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญนะครับผมฉลองเรื่องสมณศักดิ์นะครับผมพระครูยานวิราชนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อแดงนะครับวัดเขาบันไดอิฐนะครับผมเนี่ยนะครับ ตำบลไร่ส้มนะครับผมอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนะครับผมพศสองพันห้าร้อยสามนะครับผมมาพร้อมกับกล่อง กำมะหยี่เดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมผมได้มาพร้อมกับกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับนะครับผมเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับผมรุ่นแรกรายการนี้นะครับผมรายการที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับนี่นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมรายการนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับในราคาแบ่งปันนะครับผมเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่ๆเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับนี่นะครับ เหรียญหลวงพ่อแดงนะครับผมวัดเขาบันไดอิฐนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับผมนี่นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ ลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆเลยนะครับผม ถูกใจอย่างไรสอบถามเข้ามากันได้นะครับ กล้องอาจจะไม่ค่อยโฟกัสต้องขออภัยด้วยนะครับผม นี่นะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่หนึ่งนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ ปีสองห้าศูนย์สามนะครับพี่ๆเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ อันนี้เป็นรายการที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับผม ท่านใดถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมแบ่งปันให้พร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับผมได้มาสภาพไหนก็แบ่งปันให้พี่ๆในสภาพนั้นเลยนะครับผมสำหรับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่สองแล้วนะครับหมายเลขที่สองนี้นะครับผมรายการนี้จะเป็นพระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะพิมพ์จัมโบ้สองนะครับเนื้อผงเกสรนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมสวยๆแบบนี้เลยนะครับรายการหมายเลขที่สองนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมทางช่องนะครับในราคาแบ่งปันนะครับผมนี่นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมราคาแบ่งปันเลยนะครับเก้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆเก้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม สำหรับพระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดูฉิมพีนะครับผมเนื้อผงเกสรนะครับพิมพ์จัมโบ้สองนะครับผมนี่นะครับ มันจะเป็นฝั่งตะกรุดนะครับผม สวยๆเดิมๆนะครับพี่ๆรายการหมายเลขที่สองนี้นะครับ ถูกใจอย่างไรสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมอักขระอักษรนะครับผมวัดประดูฉิมพลีนะครับ นี่นะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับ สวยงดงามนะครับผมด้านหลังจะเป็นหลังยันดวงใหญ่นะครับผมหรือว่าหลังยันสุกิติมานั่นเองนะครับ สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมรายการนี้เป็นหมายเลขที่สองแล้วนะครับ แบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับผมเก้าร้อยบาทนะครับรายการถัดมานะครับผมเป็นรายการที่สามนะครับอันนี้จะเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับหมายเลขสามนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับพระสมเด็จพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับราคาแบ่งปันนะครับพี่ๆห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผม ถ้าหากมีเสียงรบกวนอย่างไรต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับ สวยๆเดิมๆตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับ อันนี้เป็นรายการที่สามแล้วนะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้นะครับ ลองดูลองชมกันก่อนได้เลยนะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระสมเด็จนะครับผมรายการที่สามใน อี พี นี้นะครับ
รายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่สี่แล้วนะครับผมสำหรับ
หมายเลขที่สี่นะครับรายการนี้จะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับผมของหลวงพ่อกวยนะครับวัดโคสิตารามนะครับเหรียญกลมรุ่นแรกนะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับหมายเลขที่สี่นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆนี่นะครับเหรียญสวยๆเดิมๆนะครับผมมีรอยจานเดิมๆนะครับเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับผมวัดโคสิตารามนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อกวยชุตินาถาโรนั่นเองนะครับนี่นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับผมมีรอยจานเดิมๆเลยนะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับผมเจ็ดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ถูกใจอะไรสอบถามเข้ามากันได้นะครับผม นี่นะครับ สวยสดงดงามนะครับพี่ๆสำหรับรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่สี่นะครับ ชมให้ชอบชมให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผม อันนี้เป็นรายการที่สี่แล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ พอดีมือไปชนไฟนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับรายการถัดมานะครับผมเป็นรายการที่ห้าแล้วนะครับผมสำหรับหมายเลขที่ห้านี้นะครับรายการนี้นะครับผมจะเป็นนะครับผมพระกริ่งนะครับผมที่ระลึกนะครับผมหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับเป็นพิมพ์กรรมการนะครับพี่ๆวัดละหารไร่นะครับผมจังหวัดระยองนะครับนี่นะครับผมเป็นมาพร้อมกับกล่องกำมะหยี่แบบนี้เลยนะครับผมสำหรับพระกริ่งหลวงปู่ทิมนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ อันนี้นะครับผมสำหรับจะเป็นรายการที่ห้านะครับผมพระกริ่งหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับ หมายเลขที่ห้านี้นะครับผมรายการนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับผมเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆราคาแบ่งปันเลยนะครับเจ็ดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับพระกริ่งหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะครับพี่ๆสวยๆเดิมๆนะครับ หมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่ห้าแล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ถ้าได้ถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผม สวยสดงดงามนะครับผมอันนี้จะเป็นด้านล่างจะเป็นก้นทองนะครับผม ใต้ฐานของพระกริ่งนะครับ นี่นะครับ ราคาแบ่งปันรายการนี้นะครับผมเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆจัดส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางเลยนะครับผมถูกใจท่านใดก็อย่าลืมติดต่อสอบถามเข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ ไลน์แอดตรงด้านบนนี้นะครับ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผม รายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่หกแล้วนะครับสำหรับรายการที่หกนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญเศรษฐีหลวงปู่ดูนะครับ รายการนี้นะครับผมอยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้นะครับผิวเก่าๆเดิมๆนะครับผมรายการนี้แบ่งปันให้ในราคาสามร้อยบาทนะครับผมสำหรับเหรียญเศรษฐีหลวงปู่ดูนะครับ สามร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ หลวงปู่ดูวัดสาแกนะครับผม หรือว่าพระพรหมปัญโยนั่นเองนะครับผมจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ นี่เป็นรายการที่หกแล้วนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผิวเดิมๆเลยนะครับอยู่ในเลี่ยมเก่าๆเลยนะครับผม ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับผม หลวงปู่ดูวัดสาแกนะครับ แบ่งปันให้ในราคาสามร้อยบาทนะครับผมรายการนี้นะครับรายการถัดมาครับผมจะเป็นรายการที่เจ็ดแล้วนะครับสำหรับหมายเลขที่เจ็ดนี้นะครับผมจะเป็นนะครับผมเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับผมเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับ นี่นะครับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่เจ็ดนะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมในราคาหกร้อยบาทนะครับสำหรับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับผมนี่นะครับ อาจารโรนะครับผมเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับพี่ๆนี่นะครับผม ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับเป็นรุ่นแรกนะครับผมศิษย์ทอสร้างถวายนะครับผมเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดนะครับ วัดป่าถ้ำขามนะครับผมจังหวัดสกลนครนะครับผมปีสองห้าศูนย์เจ็ดนั่นเองนะครับ เหรียญผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมหน้าหลวงพ่อไม่มีตำหนิเลยนะครับผมสำหรับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารย์โรนะครับ รายการนี้เป็นรายการที่เจ็ดใน อี พี นี้แล้วนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับรายการถัดมาครับผมจะเป็นรายการที่แปดแล้วนะครับสำหรับหมายเลขที่แปดนี้นะครับผมจะเป็นพระผงของขวัญนะครับผมเนี่ยนะครับพระผงของขวัญนะครับพร้อมเลี่ยมนะครับผมรายการที่แปดนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมรายการนี้นะครับหกร้อยบาทนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผม สำหรับพระผงของขวัญนะครับผมหมายเลขที่แปดนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมหาดูหาชมกันยากมากนะครับ
รายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่เก้าแล้วนะครับผมหมายเลขที่เก้านี่นะครับ
ผมจะเป็นพระพุทธโสธรนะครับเป็นรุ่นประวัติศาสตร์นะครับผมกรมตำรวจนะครับผมแปดสิบปีนะครับรายการหมายเลขที่เก้านี้นะครับผมองค์นี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับองค์นี้สวยสมบูรณ์เลยนะครับผมแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแปดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม สำหรับพระพุทธโสธรนะครับผมรุ่นประวัติศาสตร์แปดสิบปีกรมตำรวจนะครับ อยู่ในเลี่ยมสวยๆเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับสวยจริงๆนะครับผมลองพิจารณาลองดูลองชมกันได้นะครับผม นี่นะครับผิวเดิมๆเลยนะครับผม เป็นเลี่ยมกันน้ำนะครับผมเจ้าของเดิมแกเลี่ยมเก็บไว้นะครับเพราะว่านะครับผมถ้าผิวองค์หลวงพ่อนะครับผมหลวงพ่อโสธรนะครับผมเอ่อเท่าที่ผมสังเกตดูนะครับเวลาที่โดนอากาศนะครับผมผิวมักจะเปลี่ยนนะครับพี่ๆทางที่ดีที่สุดนะครับผมคือเลี่ยมเก็บไว้แบบนี้นะครับนี่นะครับจะคงสภาพผิวพระไว้แบบนี้เลยนะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขที่เก้านะครับราคาแบ่งปันนะครับผมแปดร้อยบาทนะครับพี่ๆรายการถัดมาครับผมจะเป็นรายการที่สิบแล้วนะครับผมสำหรับหมายเลขที่สิบนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อโสธรเหมือนกันนะครับผมรายการที่สิบนะครับแต่อันนี้จะเป็นคนละเนื้อกันนะครับผม รายการนี้นะครับผมก็ขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาเท่ากันเลยนะครับผมสำหรับหมายเลขที่สิบนี้นะครับราคาแบ่งปันนะครับผมนี่นะครับสวยๆเดิมๆนะครับแปดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมแปดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ สำหรับหลวงพ่อโสธรนะครับผม นี่นะครับ สวยสดงดงามนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมรายการที่สิบใน อี พี นี้นะครับ รุ่นประวัติศาสตร์แปดสิบปีกรมตำรวจนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับเป็นผิวสีเงินนะครับผม ท่านใดถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้แบบนี้เลยนะครับผมลองดูลองชมให้ชอบลองดูลองชมให้ถูกใจกันได้เลยนะครับอันนี้จะเป็นรายการที่สิบแล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ สำหรับรายการถัดมานะครับพี่ๆจะเป็นรายการที่สิบเอ็ดแล้วนะครับหมายเลขที่สิบเอ็ดนี้นะครับผมจะเป็นพระสังกัจจายนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับนี่นะครับผมเป็นที่ระลึกนะครับผมทำบุญอายุครบเก้าสิบสองปีนะครับพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับผมพระสังวราพิมลเถรนะครับหรือว่าหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนั่นเองนะครับผมมาพร้อมกับกล่องเดิมๆแบบนี้นะครับหมายเลขที่สิบเอ็ดนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำมาให้พี่ได้รับชมกันนะครับ รายการที่สิบเอ็ดนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ราคาสามร้อยบาทนะครับสำหรับพระสังกัจจายหลวงปู่โต๊ะนะครับผมราคาแบ่งปันเลยนะครับพี่ๆสามร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ สำหรับพระสังกัจจายหลวงปู่โต๊ะนะครับผมปีสองหนึ่งนะครับ นี่นะครับผม หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผิวเดิมๆแบบนี้นะครับผมหมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่ สิบเอ็ดแล้วนะครับพี่ๆหมายเลขที่สิบเอ็ดนะครับ นี่จะเป็นใต้ฐานนะครับผม ฝั่งตะกรุดหนึ่งดอกนะครับผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผมสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบเอ็ดนะครับ ขออนุญาตเก็บสักครู่นะครับผมถ้าได้ถูกใจก็อย่าลืมติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมวงไหนนะครับผมสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับรายการถัดมานะครับพี่ๆจะเป็นรายการที่สิบสองแล้วนะครับผมหมายเลขที่สิบสองนี้นะครับอันนี้จะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ขาโต๊ะนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับแผ่เมตตาปลุกเสกห้าไตรมาสนะครับพี่ๆตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับผมถึงพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะครับ รายการที่สิบสองรายการนี้นะครับผมองค์นี้นะครับนี่นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาให้รับชมนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับพี่ๆ พอดีอันนี้เจ้าของแกเก็บไว้นานแล้วนะครับผม เดี๋ยวสักครู่นะครับ ไม่ได้เอาออกมาดูเลยนะครับผมเจ้าของนะครับผมเช่ามาก็เช่ามาพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับผมรายการที่สิบสองนะครับองค์นี้มีตำหนิตรงด้านบนนี้นะครับผมองค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆในราคาสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมจะมีบินบินตรงมุมซ้ายด้านบนนะครับ นี่นะครับแต่ผิวนี้ถือว่าสวยๆเดิมๆเลยนะครับผม นี่นะครับที่เป็นตำหนินะครับ สวยๆเดิมๆนะครับพี่ๆผิวองค์นี้นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมถือว่าสวยๆเลยนะครับ แต่จะมีตำหนิตรงมุมตรงนี้นะครับผมนี่นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม แบ่งปันให้พร้อมกับกล่องเดิมๆเลยนะครับ สำหรับพระสมเด็จพิมพ์ขาโต๊ะนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ รายการที่สิบสองแล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ถ้าใดถูกใจก็อย่าลืมติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผม รายการถัดมาครับผมจะเป็นรายการที่สิบสามนะครับหมายเลขที่สิบสามนี้นะครับผมจะเป็นพระนาคปรกนะครับที่ระลึกนะครับผมฉลองพระประธานนะครับผมของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับพศนะครับผมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับพี่ๆมาพร้อมกับกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับจะเป็นพระนาคปรกองค์เล็กนะครับผมรายการที่สิบสามนี้นะครับผมรายการนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผม สำหรับรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบสามนะครับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระนาคปรกนะครับผมหลวงปู่มหาศิลานะครับสิริจันโทนะครับผมปีหกสี่นะครับ นี่นะครับผมอักขระด้านหลังนะครับผมหลวงปู่มหาศิลานะครับ องค์เล็กมากๆนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ อันนี้เป็นรายการที่สิบสามใน อี พี นี้แล้วนะครับผม ถูกใจอย่างไรสอบถามเข้ามากันได้นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม แบ่งปันให้พร้อมกับกล่องเดิมๆที่ผมได้มาด้วยเลยนะครับรายการถัดมาครับผมจะเป็นรายการที่สิบสี่แล้วนะครับหมายเลขที่สิบสี่นี้นะครับผมจะเป็นเหรียญเศรษฐีหลวงปู่ดูนะครับปีสามหนึ่งนะครับผม องค์นี้ถือว่าสภาพสวยสมบูรณ์นะครับผมนี่นะครับอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้นะครับ หมายเลขที่สิบสี่นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับห้าร้อยบาทนะครับผมห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับสำหรับเหรียญเศรษฐีหลวงปู่ดูนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับผมนี่นะครับวัดสระแกนะครับผมศรีอยุธยานะครับ เหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ลองชมให้ชอบลองชมให้ถูกใจกันได้นะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้นะครับผมราคาแบ่งปันเลยนะครับพี่ๆสวยๆเดิมๆนะครับ นี่นะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับผมรายการนี้นะครับ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมรายการถัดมาครับผมจะเป็นรายการที่สิบห้าแล้วนะครับอันนี้จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมพิมพ์จัมโบ้สองเนื้อผงใบลานนะครับอยู่ในกรอบเลี่ยมสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบห้านะครับขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ แปดร้อยบาทนะครับพี่ๆองค์นี้แบ่งปันให้ในราคาแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดูฉิมพลีเนื้อผงใบลานนะครับ นี่นะครับผมเนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นิ้วมือคมชัดนิ้วเท้าคมชัดเลยนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับ นี่จะเป็นด้านหลังนะครับผมหลังยันดวงใหญ่นะครับ อักขระอักษรนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมด้านบนจะเป็นหลวงปู่โต๊ะนะครับเนื้อปริ้นๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับหมายเลขที่สิบห้าแล้วนะครับพี่ๆราคาแบ่งปันนะครับผมรายการนี้นะครับแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่สิบหกแล้วนะครับหมายเลขที่สิบหกนี้ก็จะเป็นพระปิดตานะครับผมพิมพ์ปลดหนี้นะครับอันนี้น่าจะเป็นเนื้อก้นครกนะครับผมหมายเลขที่สิบหกนี้ก็ขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันนะครับพี่ๆนี่นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแปดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับลองดูลองชมกันก่อนได้นะครับผมสำหรับพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมเนื้อก้นครกนะครับด้านหลังจะเป็นหลังยันนะนะครับผมอักขระอักษรนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะหลังยันนะนะครับผมหมายเลขที่สิบหกนะครับแปดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมด้านล่างจะเป็นฝังตะกรุดสองดอกนะครับพี่ๆนี่นะครับสวยๆเดิมๆนะครับผมรายการที่สิบหกนี้นะครับรายการถัดมาครับผมจะเป็นรายการที่สิบเจ็ดแล้วนะครับผมสำหรับหมายเลขที่สิบเจ็ดนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับผมปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเก้านะครับวัดพญาตการามนะครับผมรายการนี้แบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับสี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเก้านะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพญาตการามนะครับผมลองดูลองชมกันก่อนได้นะครับถูกใจรายการไหนก็สอบถามเข้ามาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ ไลน์ แอดนะครับผมหนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับผมศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หกนะครับผมสวยสดงดงามครับผมรายการนี้นะครับสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมรายการถัดมาครับผมจะเป็นรายการที่สิบแปดแล้วนะครับสำหรับหมายเลขที่สิบแปดนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับผมหลวงพ่อคูณปีหนึ่งเก้านะครับผมรุ่นสร้างบารมีปีสองห้าหนึ่งเก้านะครับนี่นะครับมีรอยจานเดิมๆด้วยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับองค์นี้แบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแบ่งปันนะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับผมรุ่นสร้างบารมีปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้านะครับนี่นะครับหลวงพ่อคูณปาริสุทโธนั่นเองนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับหมายเลขที่สิบแปดนี้นะครับนี่นะครับมีรอยจานเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมท่านใดถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับถ้าหากมีเสียงรบกวนอย่างไรต้องขออภัยพี่ทุกท่านด้วยนะครับผมนี่นะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับพศสองพันห้าร้อยสิบเก้านะครับผมเมื่อกี้ภาพอาจจะตัดไปนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับอันนี้นะครับผมก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับผมปีหนึ่งเก้านะครับผมพร้อมรอยจานเดิมๆแบบนี้นะครับราคาแบ่งปันเลยนะครับพี่ๆห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมถ้าได้ถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับรุ่นสร้างบารมีปีสองห้าหนึ่งเก้าถือว่าเป็นรุ่นที่นิยมที่สุดนะครับผมของหลวงพ่อคูณแล้วนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผม สอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับพี่ๆไม่ต้องเกรงใจนะครับอันนี้เป็นรายการที่สิบแปดแล้วนะครับผมรายการถัดมาครับผมจะเป็นรายการที่สิบเก้านะครับอันนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับผมหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกรุ่นสองนะครับหมายเลขที่สิบเก้านี้นะครับผมรายการนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้พี่ เอฟ ซี นะครับในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม นี่นะครับ สวยสดงดงามแบบนี้นะครับ ราคาแบ่งปันเลยนะครับพี่ๆสี่ร้อยบาทนะครับผมสี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม สำหรับเหรียญหล่อโบราณนะครับผมหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับ รุ่นสองนะครับผมนี่นะครับ อยู่ในเลี่ยมเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับรายการที่สิบเก้านี้นะครับ รายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่ยี่สิบแล้วนะครับอันนี้จะเป็นพระสมเด็จหยกแดงมณีนะครับผมพร้อมเลี่ยมนะครับรายการนี้แบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับพระสมเด็จหยกแดงมณีนะครับผมรายการที่ยี่สิบนี้นะครับ ห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ลองชมให้ชอบลองชมให้ถูกใจกันก่อนได้นะครับผม สวยสดงดงามครับสำหรับพระสมเด็จหยกแดงมณีนะครับ นี่นะครับผมผิวเดิมๆนะครับ ท่านใดถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับ ราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ รายการถัดมาครับผมพี่ๆจะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนี้นะครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมวัดหนังหลังยันสี่นะครับ รายการนี้นะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแบ่งปัน หกร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับ นี่นะครับผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมอยู่ในเลี่ยมสวยๆเลยนะครับ วัดหนังหลังยันสี่นะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สนใจอย่างไรสอบถามเข้ามากันได้นะครับผม นี่นะครับ ด้านหลังนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับผมรายการนี้นะครับ รายการถัดมานะครับพี่ๆจะเป็นรายการที่ยี่สิบสองแล้วนะครับ รายการที่ยี่สิบสองนี้นะครับผมจะเป็นพระปิดตานะครับผมพิมพ์ปลดหนี้นะครับเนื้อก้นครกนะครับผมหลังยันนะนะครับรายการนี้แบ่งปันให้ในราคาแปดร้อยบาทนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับ แปดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ ฝั่งตะกรุดนะครับพี่ๆสวยๆเดิมๆนะครับผม นิ้วมือคมชัดนะครับผมสำหรับพระปิดตาพิมพ์ปลดหนี้นะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประตูฉิมพีหลังยันนะนะครับผมนี่นะครับ อักขระอักษรนะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับผม ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมสำหรับรายการหมายเลขที่ยี่สิบสองนี้นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมรายการนี้ แปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม ชมให้ชอบชมให้ถูกใจกันได้เลยนะครับ นี่นะครับผม รายการถัดมาครับผมจะเป็นรายการที่ยี่สิบสามแล้วนะครับสำหรับหมายเลขที่ยี่สิบสามนี้นะครับผมจะเป็นพระปิดตามหาเสน่ห์นะครับผมพระปิดตามหาเสน่ห์หลวงปู่โต๊ะนะครับผมเนื้อผงเกสรนะครับรายการนี้แบ่งปันนะครับผมให้ในราคา แปดร้อยบาทนะครับผมพระปิดตามหาเสน่ห์เนื้อผงเกสรนะครับ แปดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับรายการนี้นะครับ ลองดูลองชมกันก่อนได้นะครับผมสำหรับหมายเลขที่ยี่สิบสามนี้นะครับผม สวยๆเดิมๆนะครับ นี่นะครับผมเนื้อผงเกสรนะครับผมอักขระอักษรนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม รายการถัดมานะครับพี่ๆจะเป็นรายการที่ยี่สิบสี่แล้วนะครับผมสำหรับหมายเลขที่ยี่สิบสี่นี้นะครับจะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับผมหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับ รายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผม ห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับอันนี้จะเป็นเนื้อผงคลุกลักนะครับผม พระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับผมเห็นไหมครับสวยๆเดิมๆนะครับผิวเดิมๆเลยนะครับผม อยู่ในเลี่ยมเก่าๆเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่หลังแบบนะครับผม ราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับ หมายเลขที่ยี่สิบสี่นี้นะครับผม ถูกใจอย่างไรสอบถามเข้ามากันได้นะครับ สำหรับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการสุดท้ายแล้วนะครับผมของใน อี พี นี้นะครับสำหรับรายการนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญนะครับผมเลื่อนสมณศักดิ์นะครับหลวงพ่อทวดนะครับผมนี่นะครับพิมพ์ผ่าปากนะครับผมเลื่อนสมณศักดิ์ปีศูนย์แปดนะครับด้านหลังก็จะเป็นพระครูวิสัยโสพลนะครับผมหรือว่าอาจารย์ทีมวัดช้างให้นั่นเองนะครับ นี่นะครับผม รายการที่ยี่สิบห้านี้นะครับผมองค์นี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ พี เอฟ ซี นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมรายการที่ยี่สิบห้านี้นะครับ นี่นะครับผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผม สี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆสำหรับหลวงพ่อทวดนะครับผมพิมพ์ผ่าปากนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น พระอาจารย์ทิมนะครับผมหรือว่าพระครูวิสัยโสพลนะครับในงานเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผมปีศูนย์แปดนะครับ เหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมอยู่ในกรอบเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับพี่ๆสี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ อันนี้เป็นรายการที่ยี่สิบห้านะครับผมรายการสุดท้ายของใน อี พี นี้นะครับ ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมนะครับผมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าหากว่ายังไม่ได้กดไลค์นะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามนะครับและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับผมจากทางช่องนะครับ แล้วก็สำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจถูกใจนะครับอยากที่จะเช่าบูชานะครับผมพระเครื่องรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้นะครับ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรศัพท์มือถือของผมนะครับผมจะมีเบอร์เดียวเท่านั้นนะครับผมติดต่อได้เลยนะครับผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับใช้โทรติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ตลอดเลยนะครับผม และสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพี่ๆฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกดปุ่มกระดิ่งไว้กันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ